อ่ะส่วนอีกกรณีหนึ่งไปดูไทยกับกัมพูชาสักนิดหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมครับวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับกรณีที่ว่าหลังจากทางกองทัพภาคที่หนึ่งมีการได้ไปคุยกันกับทางฝั่งกองทัพกัมพูชานะครับในขั้นของ อาร์ บี ซี ใช่ไหมฮะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุย อาร์ บี ซี แล้วเกิดประเด็นขึ้นก็คือว่าข้อตกลงตามที่สื่อไทยมีการรายงานมาตามที่กองทัพมีการแจ้งมาว่าเรามีการเสนอออกไปเนี่ยสามข้อ
เข้าใจว่าทูต
หนึ่ง สอง สามอะไรก็ว่ากันไปแต่ปรากฏว่าพอกัมพูชาเนี่ยตอบรับอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาไป
เรื่องขณะนี้สิ่งที่มัน
แถลงเป็นเอกสารเนี่ย มันคนละเนื้อหากันเลยนะฮะคือบิดเบือนไปเลยครับตามข้อตกลงต่างๆคุณผู้ชมฮะกรณีนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าก็หนักใจเหมือนกันนะฮะที่ทางฝั่งของเขมรเองเขาไม่ทำตามข้อตกลง อาร์ บี ซี ที่เกิดขึ้นนะฮะส่วนแนวโน้มจะมีสัญญาณที่ดีไหมเพราะการประชุมครั้งก่อนฝ่ายกัมพูชารับเงื่อนไข ของกองทัพภาคที่หนึ่งแต่ก็ไปทำเอกสารเนี่ยบิดไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ถ้าประชุมของกองทัพภาคที่สอง ในขั้น อาร์ บี ซี นะฮะ อันเนี้ยสถานการณ์จะแตกต่างออกไปอย่างแน่นอนนี่นะฮะมีเสียงคุณภูมิธรรมด้วยนะครับลองฟังดูหน่อยนะครับ
เราก็ยังหนักใจอยู่บ้างก็คือเวลาพูด ตกลงกันก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่ง เวลาทางกัมพูชาทางโฆษกเข้าไปชี้แจงมันก็จะเป็นอย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็เห็นปรากฏอยู่เสมอๆตั้งแต่สมัยที่ผม เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วนะครับอ่า
ผู้ว่าสระแก้วอะค่ะ ชี้แจงต่อคณะทูตมันจะเป็นหลักฐานได้ไหมคะว่าอาจจะเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนจากทางเราอย่างนี้
จะไปบิดเบือนยังไงครับการพูดตรงนั้นมันจะทำให้เราเสียประโยชน์ด้วยซ้ำไปแต่ว่าพอมีหลักฐานมายืนแล้วเขาบอกว่าเขาพูดผิดมันก็จบ มนุษย์มันก็เป็นแบบนั้นนะครับ
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็คุณภูมิธรรมได้พูดถึงประเด็นผู้ว่าสระแก้วด้วยใช่ไหมที่ไป เหมือนกับให้ข้อมูลกับทางคณะผู้สังเกตการอาเซียนน่ะที่บอกว่าตรงบ้านหนองจานเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะเป็นพื้นที่ป่าทำให้ทางเขมรเนี่ยเขาก็ไปตีข่าวเรื่องนี้นะฮะว่านี่ไงก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทางกัมพูชาเนี่ยเขามากดดันอยู่ตรงบ้านหนองจานความเป็นจริงแล้วตรงนี้มีเอกสารนะฮะสคหนึ่งซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้สคหนึ่งไม่ใช่วันดีคืนดีอยู่ๆปุบปับจะมาขึ้นมางอกได้เลยนะฮะมันมีมานานแล้วนะฮะสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางฝั่งของกัมพูชาเองเนี่ยมีการขยับเรื่องนี้นะครับกรณีของบ้านหนองจานนะฮะที่มีการบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ย ออบอกว่าบ้านหนองจานไม่ใช่ที่ดินของไทยแต่เป็นพื้นที่ป่าดังนั้นเนี่ยทางกัมพูชานะฮะโดยทาง Facebook ของศูนย์กฎหมายกัมพูชานะครับเขาก็เลยบอกว่าดังนั้นพื้นที่บ้านหนองจานตรงนั้นไทยไม่มีสิทธิ์อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของไทยนะครับกองทัพไทยมีการใช้ลวดหนามเข้าสลายการชุมนุมและขับไล่ชาวกัมพูชาออกจากบ้านเรือนและก็มีการระบุว่ากองทัพไทยละเมิดสิทธิ์ในการดำรงชีวิตของชาวกัมพูชาและละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาครับ เนี่ยก็ท่านไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะฮะ ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองเป็นพื้นที่ป่าก็เข้าทางเลยครับเขาก็งับไปขยี้กันแบบนี้นะฮะทั้งที่มันมีสคหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะอ่ะดูภาพดีๆกันบ้างฮะภูมะเขือครับกองทัพภาคที่สองเผยแพร่ภาพมาเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่สิงหาคมฮะตอนที่ทางกองกำลังสุรนารีมีการสร้างเสาธงสแตนเลส เอาแบบเป็นถาวรเลยนะฮะรอบนี้โดยชุดทหารช่างนี่นะครับ แล้วปรากฏว่าหลังจากสร้างเสร็จปั๊บอ่าขึ้นธงชาติไทยเปลี่ยนธงชาติไทยผืนใหม่คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะ มันไปปรากฏเหตุการณ์นี้ครับนี่ถ่ายภาพออกมาปั๊บ พระอาทิตย์ทรงกลดครับ นี่นะฮะ อยู่ตรงยอดภูมะเขือเลยนะฮะที่ธงชาติไทยผืนนี้โบกสะบัดอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ นี่ก็เป็นภาพที่มีการเผยแพร่ออกมาในขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมครับทางกัมพูชาเขามีการขยับเหมือนกันนะฮะโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวรอบเช้านะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยเท่าที่สื่อไปจับประเด็นมาได้ก็คือเขาบอกอย่างนี้นะฮะ ในช่วงห้าร้อยปีที่ผ่านมาเรียกว่า ห้าศตวรรษอ่ะ ห้าร้อยปีนะฮะที่ผ่านมาของประวัติศาสตร์สมัยใหม่นับตั้งแต่ยุคเมืองพระนครนะฮะ มาถึงในยุคของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนี่นะครับกัมพูชาได้พัฒนาและเติบโตอย่างก้าวกระโดดกว่าที่เคยเป็นมาในช่วงยุคฮุนเซนและฮุนมาเน็ตกัมพูชาได้ประสบกับสันติภาพและเสถียรภาพมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมากัมพูชามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีทำให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกและรวดเร็วกว่าที่เคยเป็นมานี่นะฮะคือพูดได้ง่ายฮะ เพนโบนาครับโฆษกรัฐบาลกัมพูชาเขาก็เขาเขาบอกว่าในรอบห้าร้อยปีอะ กัมพูชารุ่งเรืองสุดในยุคของสองพ่อลูกครับตระกูลฮุน ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยไปต่อไม่ได้เลยนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ